สวัสดีค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะ ทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศค่ะ เราจะได้พบกันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับวิทยากรในช่วงแรกค่ะ เราไปรับฟังสาระความรู้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองกันก่อนค่ะ
สารพันเรื่องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ตอน กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้หรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้ เกิดจากนายสมชายได้รับความเดือดร้อนจากกิจการต่างๆที่ตั้งอยู่ในละแวกบ้านของนายสมชาย ได้แก่กิจการอู่ซ่อมรถที่ส่งเสียงดัง กลิ่นเหม็น และควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ กิจการร้านอาหาร สถานบันเทิงที่เปิดให้บริการดึกดื่น เปิดเพลงเสียงดังจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน และกิจการหอพักที่ปล่อยน้ำเสียจนท่วมถนนสาธารณะและส่งกลิ่นเหม็น ซึ่งทั้งสามกิจการได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้นายสมชายเป็นอย่างมาก นายสมชายจึงร้องเรียนปัญหาดังกล่าวต่อนายกเทศมนตรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานปัญหาความเดือดร้อนรำคาญเดิมๆก็ยังคงมีอยู่ นายสมชายจึงฟ้องนายกเทศมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคดีขึ้นสู่ศาลปกครอง เมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น คู่กรณีทั้งสองฝ่ายประสงค์จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้คดีถึงที่สุดโดยเร็ว ศาลจึงนัดหมายให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจาประนีประนอมยอมความเพื่อหาข้อยุติในกรณีพิพาทร่วมกัน ภายหลังจากนายสมชาย นายกเทศมนตรี และผู้ว่าราชการจังหวัดได้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกันแล้ว ผลปรากฏว่า ทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ต่อหน้าตุลาการศาลปกครองผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนายกเทศมนตรีตกลงจะใช้อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินการไม่ให้มีการประกอบกิจการอู่ซ่อมรถยนต์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และหากพบว่ามีการลักลอบประกอบกิจการดังกล่าวอีก นายกเทศมนตรีจะดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายให้เสร็จสิ้นภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ตรวจพบเหตุดังกล่าว ในส่วนของกิจการร้านอาหาร สถานบันเทิง และกิจการหอพักที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านพักของผู้ฟ้องคดี และก่อให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญนั้น นายกเทศมนตรีตกลงจะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายให้เสร็จสิ้นภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีคำพิพากษาตามยอม และผู้ว่าราชการจังหวัดจะใช้อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในการกำกับดูแลให้นายกเทศมนตรีใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ในการดำเนินการกับผู้ประกอบกิจการข้างต้นอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้หากนายกเทศมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดผิดสัญญา ทั้งสองฝ่ายให้ถือเอาคำพิพากษาตามยอมเป็นการแสดงเจตนาในการบังคับคดีและให้บังคับคดีได้ทันที การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะกับรายการศาลปกครองพบประชาชนนะคะซึ่งยังคงอยู่กับดิฉันค่ะเบิร์ตพรณภาบุญยฤทธิ์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปัญหาน้ำท่วม น้ำระบายช้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ชนบทหรือว่าเขตชุมชนเมืองนะคะ ย่อมส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรงค่ะ ซึ่งในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นนั้นนะคะ การขุดลอกคลองและทางระบายน้ำเนี่ยถือเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ หลายท่านนะคะอาจจะเคยสงสัยว่าโครงการขุดลอกคลองต่างๆที่ว่านี้เนี่ยจะมีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบการดำเนินการว่าถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะ อุทาหรณ์คดีปกครองในวันนี้นะคะที่เราจะนำมาพูดคุยกันค่ะ ก็เป็นตัวอย่างของการดำเนินโครงการขุดลอกคลองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ซึ่งนายกอบต.นะคะได้มีการอนุมัติเบิกจ่ายเงินแก่ผู้รับจ้าง ทั้งที่งานนั้นยังไม่แล้วเสร็จ และเอกสารใบตรวจรับการจัดจ้างเนี่ยมีลายมือชื่อของคณะกรรมการตรวจรับการจ้างไม่ครบถ้วนค่ะ จนเป็นเหตุให้นายกอบต.ต้องพ้นจากตำแหน่ง รายละเอียดของคดีนี้นะคะจะเป็นอย่างไรและคำสั่งที่ให้นายกอบต.นั้นพ้นจากตำแหน่งจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ค่ะ วันนี้นะคะทางรายการได้รับเกียรติจากดร.ภัคเดช คมสัน วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะ ซึ่งจะมาพูดคุยเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างคดีปกครองให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.ภัคเดชค่ะ
สวัสดีคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เรื่องราวข้อพิพาทในคดีนี้นะคะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ เรื่องราวของคดีนี้มีอยู่ว่าในขณะที่ผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินโครงการขุดลอกคลองเพื่อระบายน้ำ โดยว่าจ้างผู้รับจ้างด้วยวิธีตกลงราคาให้ขุดคลองลึก สี่ เมตร
ค่ะ
ยาว สี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ ในวงเงินค่าจ้าง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
ค่ะ
และกำหนดให้ผู้รับจ้างเริ่มทำงานที่รับจ้างภายในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
และให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
อืมค่ะ
ก็เท่ากับมีระยะเวลาเดือนหนึ่งนะครับคุณเบิร์ต
ค่ะค่ะ แล้วทีนี้ค่ะ ผู้รับจ้างขุดลอกคลองเนี่ย แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดไว้หรือเปล่าคะ
ผู้รับจ้างขุดลอกคลอง
ค่ะ
ขุดลอกแล้วเสร็จเร็วกว่าที่กำหนดครับ
อืม
โดยเริ่มทำงานตรงตามกำหนดในสัญญา
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหลังจากนั้นก็ได้ส่งมอบงานตามสัญญาจ้างในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้นครับ
อือฮึค่ะ
จากนั้นในวันรุ่งขึ้นทางอบต.ได้มีการตรวจรับงานจ้างตามใบตรวจรับการจัดจ้างลงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
และผู้ฟ้องคดีได้อนุมัติเบิกจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้างตามฎีกาเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.
ได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ค่ะ
แจ้งว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบพบการทุจริตในโครงการขุดลอกคลองดังกล่าว ซึ่งปรากฏพฤติการเข้าข่ายเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบของผู้ฟ้องคดี ขณะดำรงตำแหน่งนายกอบต.ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการเป็นเงินจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ
ค่ะ
จึงนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริง รวมถึงการดำเนินการทางอาญาและทางวินัยกรณีดังกล่าวด้วยครับคุณเบิร์ต
อืม ค่ะ แล้วทีนี้ค่ะ เมื่อผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีหนังสือแจ้งให้นายอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ค่ะ
นายอำเภอจึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ซึ่งคณะกรรมการได้สรุปผลการสอบสวนและมีความเห็นอย่างนี้ครับว่าการที่ผู้ฟ้องคดีในฐานะนายกอบต.จะดำเนินการอนุมัติเบิกจ่ายเงินตามโครงการนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีเอกสารที่มีรายละเอียดถูกต้องครบถ้วน แต่ปรากฏว่าเอกสารใบตรวจรับการจัดจ้างครั้งนี้ครับ มีลายมือชื่อของคณะกรรมการตรวจรับการจ้างไม่ครบถ้วนครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ตามฎีกาเบิกจ่ายเงินที่ผู้ฟ้องคดีพิจารณาอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้างนั้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ยังพบว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ลงลายมือชื่อให้ครบถ้วนเช่นกันนะครับ
ค่ะ
แต่ผู้ฟ้องคดีกลับอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินตามโครงการดังกล่าวทั้งที่ตนเองในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารสูงสุดจะต้องกำกับดูแลตรวจสอบว่าโครงการที่ขอเบิกนั้นได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะครับ
ค่ะ
พฤติการดังกล่าวจึงน่าเชื่อได้ว่าเป็นการปฏิบัติไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่และเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายจึงเห็นควรเสนอเรื่องให้ผู้ว่าสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งครับ
ค่ะ
พอในอำเภอพิจารณาความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็เห็นว่าผู้ฟ้องคดีมีพฤติการเข้าข่ายเป็นการปฏิบัติหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามผลการสอบสวนครับ
ค่ะ
และได้มีหนังสือรายงานผลการสอบสวนนี้พร้อมความเห็นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป
ค่ะ
ซึ่งผู้ว่าพิจารณาแล้วก็เห็นชอบตามความเห็นของนายอำเภอเช่นกันครับ
ค่ะ
จึงมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งนายกอบต.ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ดร.ภัคเดชคะ แล้วผู้ฟ้องคดีค่ะ ได้มีการชี้แจงเหตุผลไว้ไหมคะว่าเพราะอะไรค่ะ จึงเบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้างทั้งที่เอกสารใบตรวจรับการจัดจ้างเนี่ยมีลายมือชื่อของคณะกรรมการตรวจรับการจัดจ้างไม่ครบถ้วนค่ะ
ทางด้านผู้ฟ้องคดีเนี่ยให้เหตุผลว่าตนได้รับแจ้งจากประธานกรรมการตรวจการจ้างแล้วนะครับว่า ผู้อำนวยการกองช่างพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจในหลักวิชาการช่างเนี่ย ได้ทำการตรวจวัดผลการดำเนินการตามโครงการขุดลอกคลอง ตามรายละเอียดที่กำหนดในสัญญาจ้างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผู้ฟ้องคดีเชื่อโดยสุจริตครับ
ค่ะ
ว่างานจ้างได้ทำแล้วเสร็จตามสัญญาละ แล้วก็เชื่อด้วยว่าการตรวจรับเป็นไปโดยถูกต้องครบถ้วนแล้วครับ
อืม ค่ะ
ตนจึงได้ลงนามอนุมัติให้มีการเบิกจ่ายค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้างครับ
ค่ะ
เพราะหากไม่อนุมัติเบิกจ่ายเงินตามกำหนดเวลา ก็กลัวว่าอาจจะถูกฟ้องร้องหรือร้องเรียนจากผู้รับจ้างได้นะครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุที่ว่ามาเนี้ยผู้ฟ้องคดีจึงไม่เห็นด้วยกับคำสั่งที่ให้ตนพ้นจากตำแหน่งนายกอบต.ครับ
ค่ะ
ก็เลยยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและผู้ถูกฟ้องคดีที่สองตามลำดับต่อศาลปกครองครับ
ค่ะ
เพื่อขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งที่ให้ตนพ้นจากตำแหน่ง และให้คืนตำแหน่งรวมทั้งสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ดร.ภัคเดชคะ แล้วเมื่อคดีค่ะมาสู่การพิจารณาของศาลปกครองแล้วค่ะ ศาลมีคำวินิจฉัยอย่างไรบ้างคะ
ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นอย่างนี้ครับว่าจากเอกสารหลักฐานถ้อยคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องจากการร่วมกันตรวจวัดผลการขุดลอกคลองเนี่ย พบว่าการขุดลอกคลองยังไม่เรียบร้อยนะครับ คลองที่ขุดมีขนาดความกว้างยาวและลึกยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดในสัญญาจ้างครับ
อือฮึ ค่ะ
จึงน่าเชื่อได้ว่าวันที่นัดตรวจการจ้างกันเนี่ยผู้รับจ้างยังดำเนินการไม่ถูกต้องครบถ้วน
ค่ะ
ตามแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาครับ
ค่ะ ตรวจรับงานทั้งๆที่งานยังไม่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
และจากหลักฐานการตรวจรับมอบงานขุดลอกคลองตามใบตรวจรับการจ้างลงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ปรากฏว่ามีประธานกรรมการตรวจการจ้างเป็นผู้ลงชื่อตรวจรับงานเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ
ค่ะ
ทั้งที่คณะกรรมการตรวจการจ้างตามคำสั่งของอบต.เนี่ยมีทั้งสิ้นรวมสามคนนะครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่ากรรมการตรวจการจ้างอีกสองคนไม่ได้ร่วมลงลายมือชื่อตรวจรับงานด้วยแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
ทั้งที่ในการตรวจการจ้างจะต้องถือมติเอกฉันท์นะครับ
ค่ะ
จึงเป็นการตรวจผลงานที่ผู้รับจ้างส่งมอบโดยไม่ถูกต้องครบถ้วนไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการและข้อกำหนดในสัญญา
ค่ะ
ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ นอกจากงานนะคะ จะยังไม่แล้วเสร็จค่ะ เอกสารตรวจรับของคณะกรรมการก็ยังลงนามไม่ครบถ้วนอีกด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้ยังพบว่าฎีกาเบิกเงินรายจ่ายปรากฏเพียงลายมือชื่อของผู้อำนวยการกองช่าง
ค่ะ
ในฐานะหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกและปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นครับ
ค่ะ
โดยไม่มีลายมือชื่อของนักวิชาการเงินและบัญชี
อืม
ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบเงินงบประมาณคงเหลือให้เบิกจ่ายได้
ค่ะ
และก็ไม่มีลายมือชื่อของผู้อำนวยการกองคลังซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบเอกสารประกอบฎีกาแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
รวมถึงเอกสารงบรายละเอียดใบสำคัญประกอบฎีกา ฎีกาผู้เบิกก็ทำนองเดียวกันครับ
ค่ะ
คือปรากฏแต่เพียงลายมือชื่อของผู้อำนวยการกองช่าง ในฐานะหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกเพียงคนเดียว
อืม
โดยไม่มีลายมือชื่อของผู้อำนวยการกองคลัง
ค่ะ
ซึ่งไม่เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน
อือฮึ
การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
ค่ะ ค่ะ ดร.ภัคเดชคะ ถึงแม้ว่าจะมีการลงลายมือชื่อในเอกสารประกอบการเบิกจ่ายไม่ครบถ้วนนะคะ หลายรายการเลยค่ะ แต่ว่าผู้ฟ้องคดีนะคะ ก็ยังอนุมัติการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้บริหารท้องถิ่นกลับอนุมัติฎีกาให้เบิกจ่ายได้
ค่ะ
ทั้งที่ฎีกาหรือเอกสารประกอบฎีกาไม่ถูกต้องในสาระสำคัญตามหลักเกณฑ์ที่ระเบียบดังกล่าวกำหนดนะครับ
ค่ะ
จึงเป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีได้อนุมัติฎีกาเบิกจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้าง โดยผู้รับจ้างยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินค่าจ้างในขณะนั้นครับ
ค่ะ
ก็เลยถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีละเลย ไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลที่ใช้บังคับในขณะเกิดข้อพิพาทนะครับ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงย่อมมีอำนาจในการพิจารณาสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งนายกอบต.ได้
อ
ตามมาตืราเก้าสิบสอง
ม
วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ก็แสดงว่าคำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีนั้นพ้นจากตำแหน่งนายกอบต.นั้นเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ การที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งนายกอบต.จึงเป็นการออกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ
อืม
ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ยกฟ้อง ซึ่งคดีนี้ก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่างรอเรือ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ และก่อนที่จะจบรายการกันไปในวันนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คดีนี้แสดงให้เห็นถึงหลักบริหารราชการแผ่นดินที่สำคัญประการหนึ่ง ก็คือการกำกับดูแลนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าผู้บริหารท้องถิ่นจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่น มีอิสระในการบริหารกิจการภายในท้องถิ่นเองก็ตามครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของราชการส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคอยู่ดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายก็จะกำหนดกลไกให้อำนาจส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค ในการกำกับดูแลท้องถิ่นให้กระทำการโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกอบต.เนี่ย
อืม
ละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการโดยไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ กฎหมายจัดตั้งอบต.ก็ให้อำนาจส่วนภูมิภาค ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับ สั่งให้นายกอบต.พ้นจากตำแหน่งได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ
อืม
แม้จะมีอิสระในการบริหารกิจการภายในท้องถิ่นก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้ากระทำการฝ่าฝืนกฎหมายแล้ว ก็อาจถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นหากจงใจทุจริตก็ยังอาจมีความรับผิดในทางอาญา หรือต้องรับผิดทางละเมิดตามมาอีกด้วยครับ
ค่ะ
ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ คุณเบิร์ต
ค่ะ และวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ดร.ภัคเดช คมสันนะคะ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะคะ และมาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังในรายการของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ฟังค่ะ ต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะ สามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะ ทางเว็บไซต์ของศาลปกครองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ที เอช ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube ศาลปกครองค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะ มีข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองนะคะ หรือว่าคดีปกครองค่ะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ และท้ายนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศด้วยดีตลอดมาค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ทุกวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ค่ะ และดร.ภัคเดช คมสันนะคะ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ไหนที่จะให้คำตอบได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครอง ที่ไหนที่รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย มีสไตล์และทันสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคลาว คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเข้าถึงองค์ความรู้ของศาลปกครอง ผ่านการเรียน ดู รู้ ค้น ด้วยตนเองได้ง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา และไม่มีค่าใช้จ่ายกับ ออคลาว ภายใน ออคลาว คุณจะได้พบกับ ระบบเรียนออนไลน์ ระบบดูถ่ายทอดสด ระบบสื่อการเรียนรู้ ระบบค้นรายการหนังสือ และระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ครบทุกองค์ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง สามารถเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ออคราว ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และแอปพลิเคชัน โดยค้นหาคำว่า ออคราว หรือศูนย์การเรียนรู้ได้ทาง Play Store และ App Store ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคราว เพราะกฎหมายปกครองเกี่ยวข้องกับทุกคน
ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ แค่คลิก ทำได้ครบจบทุกขั้นตอน โดยระบบจะดึงข้อมูลที่มีอยู่มาใช้ โดยไม่ต้องพิมพ์ซ้ำหรือทำใหม่ ระบบอัตโนมัติจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเอกสาร มีคำแนะนำและตัวอย่างเพื่อช่วยเหลือการใช้งาน การรับส่งเอกสารต่างๆ มีความรวดเร็วและแม่นยำ มีการแจ้งตอบรับหรือแจ้งเตือนเมื่อศาลมีหมายหรือคำสั่งในคดีนั้นผ่านทางอีเมล ชำระเงินค่าธรรมเนียมศาลได้หลากหลายช่องทาง มาร่วมใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความยุติธรรมที่สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน รวดเร็ว เป็นธรรม ลดขั้นตอน ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์
สาระน่ารู้จากสำนักงานศาลปกครอง ตอน ศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชน สำนักงานศาลปกครองได้ขับเคลื่อนความร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองได้สะดวกและรวดเร็ว ผ่านช่องทางศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชนทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แห่ง ซึ่งครอบคลุมเขตอำนาจของศาลปกครองในภูมิภาคทั้ง สิบสี่ แห่ง โดยศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองได้รวมงานบริการของศาลปกครองผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในช่องทางดังกล่าว ดังนี้ หนึ่ง การฟ้องคดีปกครองออนไลน์ สอง การปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ สาม แหล่งเรียนรู้กฎหมายปกครองผ่านศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรือ All Cloud สี่ หอสมุดและพิพิธภัณฑ์ศาลปกครอง ห้า ฐานข้อมูลการฝึกอบรม และ หก คิว แอนด์ เอ ถามตอบและบริการอื่น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการอำนวยความยุติธรรมของศาลปกครองได้สะดวก และทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ซึ่งภายในศูนย์ดิจิทัลชุมชน จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย และมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ คอยแนะนำและตอบข้อซักถามเกี่ยวกับการใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครอง โดยสามารถเข้าใช้บริการศูนย์ดิจิทัลศาลปกครองในศูนย์ดิจิทัลชุมชนใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ